สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิรติกา เกตุรัตน์ วันนี้จะมานำเสนอ งานรายงานวิชาดนตรี เรื่องประเภทวงดนตรีไทย เสนอโดยครูนพรุต เกตุแก้ว ประเภทวงดนตรีไทยแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ 1. วงเครื่องสาย 2. วงปี่พาทย์ 3. วงมโหรี วงเครื่องสาย วงเครื่องสายเป็นวงดนตรีไทยประเภทหนึ่ง ที่มีเครื่องดนตรีประเภทสายเป็นหลัก เช่น ซอด้วง ซออู้ จะเข้ เป็นต้น เสียงของวงเครื่องสายจะไพเราะนุ่มนวล เหมาะสำหรับบรรเลงในงานมงคลต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานเลี้ยง วงเครื่องสายแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท ได้แก่ เครื่องสายเครื่องเดี่ยว เครื่องสายเครื่องคู่ เครื่องสายผสม ต่อมาวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์เป็นดนตรีไทยประเภทหนึ่งที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้วยเสียงที่ไพเราะและจังหวะที่สนุกสนาน วงปี่พาทย์เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยมาช้านาน ถูกนำไปใช้ในพิธีต่างๆ ทั้งงานมงคลและอวมงคล เช่น งานแต่งงาน งานศพ งานบุญ และการแสดงต่างๆ เช่น โขน ละครหนังใหญ่ วงปี่พาทย์แบ่งออกเป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. วงปี่พาทย์ชาตรี 2. วงปี่พาทย์ไม้แข็ง 3. วงปี่พาทย์ไม้นวม 4. วงปี่พาทย์เครื่องคู่ ต่อมาวงมโหรี วงมโหรีมีประวัติความเป็นมายาวนาน เกิดจากการผสมผสานระหว่างวงบรรเลงพิณและวงขับไม้ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ต่อมาได้มีการพัฒนาและเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นมุมมโหรีที่เราได้เห็นในปัจจุบัน วงมโหรีแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ 1. วงมโหรีสมัยโบราณ 2. วงมโหรีเครื่องหก 3. วงมโหรีวงเล็ก 4. วงมโหรีเครื่องคู่ 5. วงมโหรีเครื่องใหญ่